และแล้วนะฮะต่อจากคลิปนะฮะเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะจุดหมายปลายทางของเราในเช้าวันนี้นะครับ โอ้เจออาหมวยด้วย
เอาหมวย เอาหมวยน้อย
อาหมวยโฟกัส
โอ้ ไม่ได้แล้วก็ยิงไปเมื่อกี้นะเอาหมวยมันก็เต็มเลย
ได้มันไกลยะ
ได้ได้อยู่เนาะ
เออมันไกล
อ๋อได้อยู่เนาะ
นี่ก็กังวลกลัวจะเจอแอลกอฮอล์นะฮะโหมันไกลจนขนาดนั้นมองไม่เห็นหรอก
เหรอ
อืม
อ่ะไป
ถ่ายใหม่ก็ได้เรายังไม่ไปทำอะไรเลย
อะไรครับ
มันโทรมาบอกอีก
ไม่มาเลยแต่ว่าโค้งไงเนี่ยมันจะมาเอา
บอก
ผมจ้างมาให้ของดี เตียงยังไงเนี่ย
เออนั่นแหละเราก็เอานั่นแหละ
อืม
ไม่ได้เหมือนกัน
มือนี้มือนี้มือนี้ก็ได้อันนี้ อันนี้
ได้ใกล้
เราได้ใกล้แล้ว เออผมจะเอาไป
ไก่ไว้ทำไก่ เค เอฟซี
อ่า แต่ว่าซี่โครงใหญ่นะพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
อ๋
อืมผมจะ
อ๋อ
อ
สั่งมาให้เป็นเปียงคู่กันนะ
จ้า
อ๋อ
เพิ่นบ่เอาแบบซับเพิ่นว่าเห็นเห็นผมเห็นคลิปอ่ะนะ
อ่าอ่า
อ๋อ
เป็นเปียงยังไงสดๆเป็นโตนึงเอาให้ตัวนึง
อ๋อจ้า
มันจะเป็นกระบะใหญ่ๆนะอ่าไปย่างมันสิแซ่บนะ
จ้า ย่างละแซ่บเนาะ
แม่แม่ตัวนี้ เอาปีกบนไปทอด เอายังไงเนาะ
จ้าพี่บนไปทอด
เอาอันนี้เอาเอาลูกชิ้นบ่ลูกชิ้นนะบ่หรือสิเอาไก่
เอาไก่นี่แหละเนาะ
ไอ้ไอ้นั่นมีไหมไอ้หมูสามชั้นอะ
เด็กเด็กก็ไม่ได้
สามชั้นสามชั้นไม่มี
อ่า
อ๋ออยากได้สามชั้นไปทำพะโล้
เดี๋ยวไม่มี
สามชั้นแต่ว่าเพิ่นสั่งกันสี่โค้งแล้ว
อืม อื
แต่โค้งยัง
สั่งซี่โครงแล้ว
ม
สามชั้นมันแพงเนาะ <laughs> มันมันจะออกยากแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับถ้าเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะโทรมาบอกผมดอกถ้าอยากกินสามชั้นพร้อมนะ
เพิ่น ไม่ไม่เอาเอานี่แหละอันนี้
แต่ว่า ฮะ มันบางอันนี้ได้อยู่ป่ะ
อืม
อืม
เสือจะทำไหม
ก็ได้ก็ได้
แต่ว่าสามชั้นนี่เขาไปทำมัน
เอา ไอเอา
เออเอาเนื้อลาบเอา
ย่างกับ
เอาไปทอดน้ำปลา
ไปนะ เอาหมูสับเอา
ฮะ เอาหมูสับด้วยป่ะ
ไอไอไอสามชั้นสไลด์ก็เอาไปทอดน้ำปลาก็ได้
เออแต่มัน
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
จะกินเหรอเพิ่มไขมันเรื่อย
ยา
เนาะ
ๆอะไรจ๊ะ
เอาสนะ
ไขมันไม่อันตรายเท่าแป้ง
สั้นกับสั้น
เหรอ
อืม
เหรอ
เออ
เออเอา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 
เอานี่เนาะ เอาเอาเอาหมูสับอืมเอาหมูสับ
หมูสับไปทำลาบหมู
สองอันไหม
แล้วก็ทำกะเพรา
เนาะเอา
อืม
โอเค
วันนี้เราก็รับไปพรุ่งนี้ค่อยเอามาเอาโครงไ
เอาไป
หนึ่งโลสองโล
ม่มี
สามโล
นะแล้วจะเอาเอาใส่กล่องให้พร้อมเนาะ นี่ยังไง
บ่ มันจะกล่องย่างอยู่
ไส้กรอกยังเหลือเยอะอยู่
ฮะ อ๋อใส่กล่องยังอยู่ไม่เอาทั้งนั้นนะ
จ้ะไม่เอาเพราะว่ามันมีอัน
อืม
เอฟ ซี เพิ่นส่งมาน่ะนะกาแฟดำเพิ่นส่ง
โอโอเค
มาเยอะอยู่
เอาเอาลงใส่พร้อมอันนี้เอาเอาไปฝากเอ็ดเอ็ดมินหน่อยเพิ่นว่า
บ่
เออ
เอาขนมไปฝากแอดมินน้อย
โอ้ได้ขนม
เออ
เออไอ้มินใหญ่ไม่ได้เหรอ
เอาโกแก
<laughs> แอดมินใหญ่ไม่ได้เห
่
ฮะเกี่ยวด้วยบอก
รอ
โกแก่
ไอ้มินใหญ่ไม่ได้เหรอ
ไอแอดมินใหญ่ไม่ได้เหรอ
อันอันนี้อันนี้คือแอดมินใหญ่นะโกแก่เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว
แอดมินใหญ่
ก็ไม่ได้
อ่าแอดมินน้อยแอดมินใหญ่
เอา เอาโคเกียดีกว่า มันเป็นเวลา
อ่ะมีงานบ่โรงเรียนโรงเรียนหนูมีงานบ่ลูก
มันมีงานบอกโฟกัส
โฟกัส มีงานเหรอลูก
มีงานบ่ลูก
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าพ่อพ่อยังไม่ได้ถ่ายยูทูบ
โอ้โห สวยจังเลย
เอาให้แม่เพชรสมรดูเร็วๆ
อ่ะมามามา เอ
ดูสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
<laughs> ระวังขวดเลยอ่ะ
อ
สวย
นี่
เอ
มามาเอาบอกดิว่าบอกแกสิ
อนะ มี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 งานบ่ลูกมีงานอะไรคะวันนี้ซื้อสวยเลย
มีงานอะไร หนูหนูจะไปแข่งอะไรวันนี้นะ แข่งปอกบักแอปเปิลนะบอก หรือไปแข่งอย่างไปแข่งเต้นยังงานชุด <laughs> คือชุดจีนนี่
<laughs> เออสาวหมวยน้อย
นี่ไหนไหน เอา ถ่ายให้แม่แอนทุกสมอนดูเห็นไหมนี่เห็นไหมอ่า
เออ
เอาเลยชุดจีนน้อย
ชุดน่ารักมากเลย
ไปเราไปได้ก่อน
สวยสวยมาก
เออแต่ว่ายังมาฝากแต่เช้าอยู่เลย
ว่า
<laughs> ยังเช้าอยู่
อืม
ยังสาวอยู่
อืมหนึ่งสอง
เอาอันนี้ด้วยได้นี่
สี่ห้า
ของของแอดมินใหญ่นี่
แปด อ่า
เอา
เอาเอาเอาปีกไก่ใช่เนาะ เอาไก่สิเนาะ
อ่ะ อ่ะ
ปีกไก่ไปทอดนะแม่ เด็กๆว้าเสือดู
มืออื่นมาเอาเลยเด้อ
ฮะ
นายุ
เฮ้ย
อะไร
นี่
เฮ้ย
นายุ
ชื่ออะไรเนี่ย
ได้อะไร
เต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้โอ้ยทำไมหน้าย่นข้นาดนี้เต้าหู้
โอ เออเนาะ มันก็ไม่น่ารักแท้
เอ ย
มันน่ารักเนี่ย
เออ
ไม่ดื้อ
นี่ ทำไมป้าแตนไม่เลี้ยงแบบนี้ล่ะ
เออ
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 อ่า
เนาะ
เพิ่มอีกตัวไหมย่า
มันไม่โตได้แบบเนี้ย
เนาะ
ฮะเพิ่มอีกตัวไหม
เออเลี้ยงได้นะ
มีขายนะอยู่วัดอีแปงเป็นฟาร์มเลย
เอ
บอก
เป็นฟาร์มเลยเหรอ
อ
อ้าววัดอีแปง
อืม
โอ
อ๋อบ้านอินแป้งเขาทำ
อ่าวัดอีแปงใกล้ๆนี่
อ๋อเขาทำฟาร์มน้องหมาเลย
ฟาร์มมันแบบนี้มีหลายพันนะ
บอก
อยู่วัดอีแปง
อ๋อ
แบบนี้แหละดีเราเอาไปไหนด้วย
เขาเขาขายในไหนในตอตอบ่
เขาขายใน ติ๊กต็อก
อืม
เขาขายส่งอยู่วัดอีแปงนี่
อืม
มันเป็นตะแพงมาก
จะจะซื้อแบบน้อยหรือแบบใหญ่ก็มี
อืม
แบบแบบโตก็มีนะคล้ายๆคือว่ามันเขาเขาเลี้ยงคู่เขาขายแล้วนะ
นู้นน่ารักจังอ่ะ
อืมน่ารักมาก
อืม เต้าหู้ อุ๊ย กินอะไรเนี่ย
กินตับ
โอ้เน้นกินตับเลยเหรอ
กินจับ
ตับหวาน
ชอบกินตับ
ตับมาป้าเหรอ
เต้าหู้ชอบกินตับเต้าหู้ชอบกินตับเอ้ย
เพิ่นว่าขนมเลด้วยเหรอเขาบอกขนม
เออนี่แหละนี่แหละคนที่มักก็แก
เอาไปแล้ว
เอ็ดมินอันนั้นเอ็ดมิน
มีน้อย
เอ็ดมินน้อยเอ็ดมินใหญ่
เออ
กิจกรรมโรงเรียนอีกแล้วนี่เสาร์อาทิตย์ไม่ว่างเลย
<laughs> ตลกดีนะ
เรียบร้อยมือมาเอาเด้อซี่โครง
จ้า
ซี่โครงใหญ่
ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะแล้วก็
สำราญ
สำราญชัยเดชแมนบอกค่อยว่าถืออยู่บ่นี่แมนเนาะ
แม่แม่ครับตื่น
อ่า คุณสำราญชัยเดชเพชรสมรชัยพรนะคะ
ชัยเดช ชัยพร
ขอบคุณ สองท่านนี้นะคะ ที่ไม่มีสองท่านก็เราก็ไม่คงจะไม่ได้กินแบบ อาหารดๆกับข้าวดีๆ
<laughs> เอี อ แมน ซี่โครงเดี๋ยวซี่โครงพรุ่งนี้ค่อยไปเอาเอาเป็นตัวใหญ่เลยเอาเป็นแผ่นใหญ่ไปเลย
ค่ะซี่โครง จ้าจ้านั่นแหละเขาก็ว่าจะย่าง
อืมเพิ่นเห็นผมบอกอยู่ในคลิปนะแต่ก่อนอาจจะซื้อซี่โครงมันแบบแข็งเนาะ
ย่างซี่โครง อ่า
อืม
วันนี้เพิ่นเลยจะได้เห็นผมว่าเอาเป็น
จ้า ย่าง
เป็นโตนะ
ให้ทีมช่าง
อ่าเอาเป็นแผ่น
แบบโคร
ก็
ไปเลย
แบบยกยกแผงเลย
อายกแผงมันจะมีกระดูกอ่อนมีเบิร์
อืม
จ้า
มันทุก
อ
ไปย่างกัน
อย่างเลย ไปืย่างไปปิ้งไปนั่นนั่นแหละ
ม
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณเสียบอที่เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นอย่างเพิ่นกระโทรมานี่แหละ
สวัสดีค่ะ
ไปกินของแซ่บ
ของแซ่บ <laughs> ไปกินของแซ่บ
<laughs> เออ
กินกองเสียมันเสีย
อ้าว
เออกินของแซ่
ของแท้
บอย
บอยากกินของแซ่บ
มารับผ้าไปรีด
มารับผ้า
เรามีอาชีพนี้
<laughs> คุณลุงลานผ้า
เอาใส่ท้ายหรือใส่หัว
ใช่ท้ายใช่ท้าย มันจะมีกระสอบไม่ให้มันเลอะรถอยู่
ประมาณซ้ำนี่แหละมาเอาเลย
จ้า
อันนี้เราจะนั่งหน้า
เนื้อสันคอแห้งแซ่บเด้อ
ฮะ
อันนี้เราจะ
เนื้อสันคอ
อ๋อ
สันคอมาแซ่บ คอ
เสือพาไปไปทุกที่
ที่มี
อ่านะครับ ก็เดินทางกลับวังปู่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
อ่ะเสือ
เสือพาไปนะฮะวันนี้แหละเป็นของโปรดของเสือเลย ยังกินไม่ได้เพราะเมื่อกี้จับน้องหมา <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
อ่า
ติดด่านให้ด้วยครับ สวัสดีครับ